สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมนี่ก็ เป็นหาดมโนภิรมย์นะครับ จังหวัดมุกดาหาร อันนี้ก็เป็นฝั่งไทยนะครับ แล้วก็นู่นก็เป็นฝั่งลาว มาดูนะครับ เครื่องดูดทรายครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่คือเครื่องดูดทรายนะครับ เป็นของไทยเนี่ย พอดูดทรายนะครับ เสร็จก็จะไปกองตรงนู้น แล้วก็จะมีรถ พ่วงนะครับ มาขนไปขาย นะครับ มา มาดูทรายกัน ทรายที่เขาใช้ ทำบ้าน ผสมปูนนะครับ นี่นะครับ ทรายทรายในแม่น้ำโขง ทรายแม่น้ำโขงแบบโอ้ละเอียดมากเลยครับ ทรายละเอียดเลยครับ นี่นะครับผมทรายพวกนี้นะครับผม อ่านี่ครับที่มาของทราย อีสาน อันนี้เราก็ น้ำโขงก็ลดลงเยอะนะครับ ตั้งแต่มีเขื่อน ว้า เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากมานะครับ search ใน Google ได้นะครับ ภู ไม่ใช่ดิ หาดมโนรม หาดมโนภิรมย์นะครับ แล้วก็นู่นครับสะพาน ไทยลาว มุกดาหารครับนี่ครับ นะครับเป็นสะพานไทยลาวนะครับตรงนู้นก็จะเป็นเมืองมุกดาหารนะครับ อันนี้ก็ ก็พากันมาเที่ยวได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ